ว่าตอนนั้นคือเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุผมเริ่มตั้งแต่ประมาณ8ปดเก้าขวบครับพี่ชอตเริ่มเริ่มเข้าแบบทีมฟุตบอลโรงเรียนกรุงเทพพิเยนอะไรเงี้ยมันก็เลยมันมันแทบจะครึ่งชีวิตเลยอ่ะเรารักมันเองเลยป่ะ<ช>หรือว่าเราถูกผลักดันคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้สขาก,กีฬาครับแล้วก็เป็นเป็นอดีตนักกีฬาด้วย <ฮะ S 2> ก็เลยผลักดันให้เล่นเทนนิสก่อนแต่ระหว่างนั้นก็คุณพ่อก็ ทำข่าวฟุตบอลด้วยก็ได้มีโอกาสพาเราไปดูฟุตบอลบ่อยๆด้วยเห็นบรรยากาศคือคนมันแน่นสนามมากะฉะนั้นรีมทีมอะไรเงี้ยก็คือคนเยอะมากเลยครับแล้วเราอยากเป็นคนในสนามอะให้คนบุญอาจารย์เขาตะโกนเรียกชื่อร้องเพลงเชียร์เราอะไรเยครับก็เลยคิดว่าวันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้อะไรเงี้ยนี่คือคิดเองคิดเองครับตั้งแต่แปดขวบหรอใช่ครับใช่ครับค่ะรู้สึกว่าคำนิดนึงในฐานะเป็นนักบอล มีความกดดันเยอะไหมครับไม่รู้สิคือฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่คนไทยเชียร์กันแบบว่าแทบจะเป็นจะตายกันกับว่าคลไทยชอบฟุตบอลกีฬาแห่งชาติขอเราใช่ค่ะเราต้องโดนโดนคาดหวังจากคนทั้งประเทศเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มที่จะแบบได้มีโอกาสติดทีมชาติตั้งแต่ชุดเยาวชนแล้วไปอังกฤษไปอะไรเงี้ยตอนนั้นคืออายุ14ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นแรงผลักดันมากกว่ามันไม่ใช่ความกดดันช่วงแรก ตั้งแต่เริ่มเล่นเนี่ยก็จะโดนกระแสรเรื่องของเป็นเด็กเส้นเพราะคุณพ่อเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาเขาก็จะมองว่าผมเนี่ยเป็นเด็กเส้นคุณพ่อ uh huh. ไม่ไม่ได้มาด้วยความสามารถอะไรเงี้ยจะมีช่วงนั้นแหละที่เราสึกว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับกระแสคุณพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมั่นใจในสิ่งที่เราทำเจตนาของเราแล้วก็เราจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดคือ เหรียญมันมี2ด้านทุกอย่างมันมี2ด้านหมดแล้วแต่คนเขาจะคิดแบบไหนนีครับคือเราไม่สามารถไปกําหนดกฎเกณฑ์ในสิ่งที่เขาคิดได้เราแค่ยืนหยัดในสิ่งที่เราเจตนาเราที่ตั้งใจจะทาก็พอเนียผมก็โดนกระแสมาตลอดนะครับคือจะเห็นชื่อรีสอนให้มีผลงานคนก็ยังแบบต้องมีอะไรมาพูดอ่ะจะต้องไม่ชอบต้องแอคต้องอะไรเงี้ยครับสำหรับผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็นชาเลนต์ตัวเองมากกว่าคือเมื่อไหร่ที่เขาเงียบได้หรือเอาคนที่ไม่ชอบเรามาชอบเราได้อะ อันนี้คือผมว่าเราสําเร็จตอบเขาด้วยผลงานในสนามเคยมีสักอันไหมที่มันปึ๊กแล้วจึกเราแล้วรู้สึกว่าแบบมีครับพี่มีเลยเ,เป็นคนในในองค์กรของเราที่อยู่ด้วยก,กันเกือบทุกวันเขาไม่มาคุยกับเราว่าเกิดอะไรขึ้นเ,เขาตัดสินเองด้วยสิ่งที่เขาเห็น<ช>แล้วเขาก็ออกไปพูดกับสื่อข้างนอกแล้วก็โจมตีที่ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าอันนี้ไม่แฟร์กับผมหลังจากเกมนั้นเนี่ยผมก็โทรหาคุณพ่อเลยบอกว่าผมไม่เอาแล้วดีกว่าผมขออนุญาตที่จะยุติการเล่น ตรงนี้เลยผมไม่เอาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอันนั้นคือรู้สึกท้อมากวันท่ำไมถึงเปลี่ยนใจไปต่อล่ะคะวันที่โทรไปคุณพ่อก็ฟังเขาก็ฟังเขาเงียบเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่ปาแค่จะถามว่าความฝันของซอที่ซออยากได้คืออะไรผมก็ตอบกันไปว่าตอนนั้นน่ผมอยากพาทีมชาติไทยเนี่ยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วก็อยากไปเล่นที่ประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยครับตอนนั้นตอนนี้ผมมีความฝันผมอยากเป็นเบ็คแฮมด้วยเป็นเหมือนเบ็คแฮมอะครับผ่านทุกอย่างมามีครอบครัวมีรถมีอะไรแบบดีๆอะไรเงี้ยเลื่อนแต่สิ่งดีๆกก็็เเเเลยคว่าาอองั้นร อ่ะได้แค่นี้เองไปสอกันแ้อะไรเงี้ยครับ